ให้ คือให้ต้อง อย่าให้ได้ตีหลายทาง งวดวงหนึ่งให้ตีหลายทางโพดหมดก็หลายเติบอยู่
อือฮึ
ถือก็บ่ถือก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็หมดหลายเติบอยู่ หมดหลายเติบอยู่
เดี๋ยวนี้เน้นๆอาจารย์
ก็ย้อนแต่ได้กำไรแน่งวดนี้ขอเน้นๆ อย่าให้ แลบซ้ายแฉลบขวาหลายอย่าแฉลบไปลาวอย่าแฉลบไปฮานอยหลายเอาโต้มันเค็งๆเลยนี่นะ แต่รัฐบาลไทยนี่นะโต้ได้แท้ๆนี่ให้มัน เค็งเลย เมาเรื่องสุสังกรันจุติยโตสังกติสังสังจุ
ค่ะอาจารย์น้อยนะคะก็ล้วงปิงปองเด้อนะคะคุณผู้ชมนะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็ให้เข้า
เมาเรื่อง รันจุติยโตสังก
6776นะคะ ห้ามาก่อนแล้วนะคะ
เลขห้าครับ
เลขห้า
ห้ามาก่อนแล้ว
อาจารย์น้อยจับได้
ห้ามาก่อน
ห้า
ห้า
ห้าอย่างนอกบัดนี้
เลขอะไรเอ่ย เลขศูนย์ครับ 0
50 บ่
อ๋อทำไมเขียนไม่ถูกกันเนาะ
ไปดูกันก่อนนะครับ เลขเป็นหลักกิโลเลย
50
หยุดสองเทื่อละ จ้ะ
สองตัว
เลขหนึ่ง
มันไม่มี
เลขหนึ่ง
สองตัว มีเลขอะไรบ้างเนาะ
10
10บ่
0
อ๋อจับมาได้สองตัวแล้วก็ชะงักนะคะ
10
50
50นะครับ
ได้10เด้
เอา
อนะคะ
ใจ
10กับ50นะคะ
เลขอีหยังเนาะค่ะนี่
0 กับ 10
เปิดชัดๆนี่แหละ เลข 50อันนั้นมันไม่ชัด
เลขของอาจารย์น้อย
อาจารย์น้อย
ผมเด็กที่ตรง
ลูกปิงปอง
อะไร
ตัวหน่อย
โอ้ยตาแกไม่อยู่
8
อยู่แต่ยายแอดยายแอดมานี่
108 นะครับ
เดี๋ยวทำธุระอยู่
108
เอ้ย
ไม่ชัด
108
3ตัว108
เฮ้ย
ศูนย์มาว่ะ
จับ
สองตัว50
เพื่อนๆมีไปเข้าดูนะครับ
สามตัวตัวไหนบ้างเนาะค่ะตัวไหนบ้างคะ
108 3 ตัว108
108เนาะสามตัวเนาะ108แล้วก็สองตัวก็50นะคะ
สองตัว50ข้างล่างสามตัว ที่อยู่ในตะกร้านะคะ108
ก็เดี๋ยวมารอดูเลขธูปกันนะครับ จะมาเลขตัวเดียวกัน
เริ่มไปเห็นไข่
ขออนุญาต
ใช่
อ๋อเออเออ เออเออเดี๋ยว
58มา
ถือให้ก่อนเฉยๆถือไว้ก่อนเฉย
เขาไม่ได้เล่นหรอกเขาไม่มีตังค์เขามาอยู่นี่มาที่ เนี่ยที่ขอ
ๆ50นะคะ
โอเค
ชัดมาก เป็นสีดำด้วยเนาะ
50 50นะคะ
เสร็จแล้วโอ้ยตายแล้วไปทันไม่ทันไปเล่นตรงไหนครับอาจารย์
50
50
3ตัวได้108
3ตัว108 2ตัว50
เอา50ตรงกับอาจารย์ไอดินนะครับเมื่อสักครู่แล้วเลข3ตัวครับอาจารย์
108
08ก็มีอีก108
เลขทูบตัวไหนนะอินดี้นะ
589ครับ589
589บอกอ๋อเลขทูบของอาจารย์นะคะอาจารย์น้อยนะคะ589นะคะ
589เดี๋ยว589 589นะครับ
อินดี้ตัวไหนนะ
อาจารย์น้อยให้ จับหลักกิโล108นะคะ
เลขทูบอะไรนะ
589
589ใช่ไหม
ก็2ตัวก็
เลขทูบนะคะ589เด้อนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ลืมกดวิดีโอนะคะเมื่อกี้นะคะ โอ้เลขชัดมากเลยนะคะเลขทูบนะคะของ อาจารย์น้อยปูน้อยประโคนชัยนะคะ589 586ก็ได้เด้อนะคะเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ
อันนี้เลขทูป589ใช่ไหม
จ้า589ตัวเดียวกันกับทางไหนเนาะบัดนี้
589นะคะเลขทูปอาจารย์น้อย
มี
นี่
เลขทูบเนาะ865แล้วก็589นะครับเลขทูบเลขปิงปองคือ108
กับ50
แล้วก็50
ค่ะอาจารย์น้อยประโคนชัยนะคะ
มาเร็วรีบเอามาถวายกลัวคนเยอะ คนเยอะเราไม่มีสมาธิ
รีบปล่อยรีบปล่อย
เจ้ามือ
อาจารย์น้อยไปแล้วนะคะ
น้อยประคุณชัยนะครับไม่มีเบอร์โทรแล้วอาจารย์
ลอตเตอรี่ค่ะ
สลับกันออกงวดก่อนมันออกเลขทูบงวดเมื่อกี้มาออกเลขน้ำมนต์งวดนี้น่าจะออกเลขทูบอีก เพราะที่มาขอที่นี่มันจะสลับออกเลขทูบเลขน้ำมนต์เลขทูบเลขน้ำมนต์เนี่ยมันจะสลับกันออกงวดเป็นงวด ไม่รู้ว่ามีใครตีถูกหรือเปล่านะแต่เห็นมีคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปอยู่คอมเมนต์หนึ่งว่า539เอ้3397แต่ว่า
367
เขาจะพลิกเลข9เป็น6หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจ
แต่อาจารย์เองอาจารย์ชอบ6มากกว่า9งวดที่แล้วชอบ6มากกว่า9 9ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ซื้อไปงั้นแหละ
นะครับมีเบอร์โทรทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับสำนักอยู่ที่ประโคนชัยนะครับเนาะ
เบอร์โทรทิ้งท้ายนะคะ อาจารย์น้อยประโคนชัยนะคะ
โชว์เลขอะไรครับนี่คือเบอร์โทรอาจารย์น้อยนะครับ
เบอร์โทรนะคะ
มาใต้คลิปก็
อาจารย์น้อยนะคะประโคนชัย
ยังไงก็ดูเอาตามคลิปเลยครับเด้อ
ประโคนชัยก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
24
เบอร์โทรด้วย เอาเดี๋ยวส่องตาโอ้ยตาตาเนาะตา
มนนี่เห็นมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดอกแต่พอตีได้ว่าเป็น3 6แล้วก็7แต่ว่าเห็นคอมเมนต์ใน
เอาแปด
ของช่องใครไม่แน่ใจนะ แต่ว่าไม่เห็นมีคอมเมนต์โผล่ขึ้นมาอยู่ว่าหนูเห็น397เอ้เราก็คิดว่า7 9กับ6ตัวเดียวกันเขาคงจะซื้อถูกอยู่แล้ววะ หรือจะซื้อแต่9ตรงๆก็ไม่รู้เนี่ย
จ้ะ
อาจารย์น้อยเขียนให้นะวันนั้น
อาจารย์
กระดาษ
งวดนี้เน้น
7แล้วก็67
เน้นตัวไหนคะ
เน้นทูบเลขทูบเลขปิงปอง
เลขทูบ
เลขทูบ
เน้นเลขทูบ
เน้นเลขทูบใช่ไหมเลขทูบเน้นตัวนี้
กลมกลม
นี่กลมเลขทูบ
อาจารย์เน้นให้ครับ
นี่นะเลขทูบ
กลมๆแล้วครับ
865กับ589อาจารย์
589
ตัวเดียวกันนะคะ
ก็
รู้สึก
ใช้พิจารณญาณเอานะคะ ตัด
วันที่ปู่เทพมาทำบุญวันนั้น ก่อนจะกลับก็จับปิงปองขอแกก่อนกลับเหมือนกันแกบอกว่าขอเลขเอาตัวไหนมันแน่ๆเนี่ย เต็งๆให้แน่ๆเลย จับมันก็ได้50ทีแรกจับได้50กับ29 50 29เสร็จกำลังว่าจะกลับก็เลยว่าจุดธูปทิ้งไว้ก่อนนะจุดธูปทิ้งไว้มันก็ได้9 913หรืออะไรเนี่ยแหละ ที่มันออกฮานอย VIP 93ทีนี้ตอนจะลุกขึ้นเนี่ย ไม่รู้อะไรโดนใจนะก่อนจะลุกขึ้นไม่รู้อะไรโดนใจ มือเนี่ยไม่รู้ก่อนลุกปิงปองอีกสักรอบหนึ่งก่อน มาได้อันนี้เนี่ยได้647ได้647ก่อนกลับก็เลยเขียนไว้เลขใส่กระดาษ น่าจะเป็นเล่มนี้แหละถ้าจำหัวมันได้มันมีอันนี้อยู่ แต่ว่าเขาฉีกไปไหนแล้วไม่รู้หรือคนละเล่ม แต่ว่าแบบเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเขียนไว้50ไอ้29 92 50เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปไปอยู่647 931เนี่ยเขียนใส่น่าจะเป็นโอ้คนละเล่มคนละอันกัน
คนละเล่ม
คนละเล่มนี่รู้สึกจะมี YouTube คนหนึ่งแกถ่ายไว้อยู่ แต่ว่าตอนนั้นอาจารย์บอกว่าให้ซื้อฮานอยนะฮานอยมัดรวม ถ้าฮานอยมัดรวมไม่ออกค่อยซื้อเลขใหญ่ แต่มาแน่ไม่เลขใหญ่ก็ฮานอยนี่แหละพูดเสร็จอาจารย์ขี่รถกลับวันนั้น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครได้ซื้อไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ได้ซื้อ
ตอนวันที่12